ติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ตึกถล่มที่ซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ด หน่อยนะครับ ล่าสุดก็มีรายงานเข้ามาว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ สอง รายด้วยกันนะครับ ช่วงบ่ายโมงเศษๆที่ผ่านมาในแฟนเพจ Facebook ร่วมด้วยช่วยกันก็มีการแจ้งเหตุนะครับ ว่ามีอาคารพาณิชย์กำลังอยู่ในระหว่างการรื้อถอนทรุดตัว บริเวณซอยรามคำแหง ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง ถึง ห้าสิบเอ็ดทับสอง ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครนะครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิง สอง รายนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งโรงพยาบาลรามคำแหง แล้วก็โรงพยาบาลเพชรเวชนะครับ ส่วนผู้ติดค้างภายในอาคารเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ทางด้านของนายอุดรมานุจำคนงานก่อสร้างที่แจ้งเหตุ ระบุยืนยันว่าในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ติดค้างอยู่ในอาคารนะครับ เบื้องต้นสาเหตุเนี่ยคาดว่าเกิดจากการรื้อถอนตึกหลังนี้ เป็นเหตุให้อาคารทรุดตัวลง อย่างไรก็ตามครับต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าทำให้การจราจรบริเวณรามคำแหงเนี่ยติดขัดอย่างหนักเลย ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะครับ
ค่ะ ดูรายการสดช่อง นิว สิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแปด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิว สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง